สวัสดีค่ะ I am teerak นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านแม่กำปองนะคะ นี่คือทางเข้าหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้อากาศยังดีอยู่นะคะ อากาศเย็นค่ะ บ้านแม่กำปอง เราจะไปดูข้างบนนะคะ
เฮ้ยเขามีนำเที่ยวกลางคืนด้วยเหรอ
นี่นะคะ บรรยากาศบ้านแม่กำปอง
บ้านพักแสง
แต่ตอนที่เรามานี้เรามาตอนมกรานะคะ มันก็ไม่ค่อยใช่ฤดูท่องเที่ยวเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้เขาก็กลับกันแล้วเนาะ นักท่องเที่ยวแต่ก็มีบางคนที่มาค่ะ
ห้องน้ำเนี่ย
ร้านกาแฟค่ะ
เข้าไปเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วนะคะ แล้วก็เอารถมาจอดไว้ที่ จุดจอดรถที่ห้านี้นะคะ เพราะว่าข้างล่างเต็มหมดแล้ว บรรยากาศยามเย็นนี้ก็แบบ บรรยากาศดีมาก ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ
บี ทู วัดวัดเจ็ดยอดอ่ะ
ข้างบนนี้ก็มีวัดนะคะ
สันติธรรมอ่ะ อ่า แล้วก็เข้าไปที่เคาน์เตอร์เขานะ
พระธาตุ
แม่เอาบัตรประชาชนที่คนที่พ่อแม่ อะไรสด
ตอนนี้นะคะเราก็จะลงไปเที่ยวในตลาดกันนะคะ ตลาดที่เขาขายตรงข้างๆทางเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนแบบ signature ของที่นี่เลยเนาะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าในตลาดในที่เขาขายตรงเนี้ยมันมีอะไรบ้าง มีร้านค้าร้านขายของชำนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านหมูกระทะร้านหมูจุ่มนะคะ นี่ค่ะ แอคแม่กำปองป้ายแดง ตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งชุมชนเลยนะคะ คนเยอะมาก ร้านกาแฟนะคะ น่ารักมากเลย ตรงนี้ขายแหนมหมูย่าง ใบตองนะคะ อืม ก็จะมีน้ำพริกหนุ่ม แหนมหมูย่างใบตอง ไส้อั่วนะคะ
มันไม่มีที่นั่งหรอก ซื้อซื้อแล้วก็ หรืออะไรอะ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขนมหวานนะคะ ปลาหมึกย่างตัวโตๆเลยค่ะ แมวดอยแกลเลอรี่ นี่ก็เป็นร้านหมูจุ่มเหมือนกัน ร้านอาหารในแม่กำปองนะคะ มีครบทุกอย่าง มีกาแฟ มีซาลาเปาด้วย บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ
เอาไหมเนี่ย เอาแล้วไง
กาแฟโบราณ มาถึงกันแล้ว แวะแอ่วแวะถามว่ารถเข้ามาคือจะใดเจ้า
อันนี้เขื่อน
อันนี้ก็คือร้านไข่ปาล์มนะเจ้า ป่ออุ้ยแม่อุ้ย บ้านแม่กำปองค่ะ ไข่ปาล์มไง
ไข่ปิ้งอะเหรอ
ใช่ ไข่ ไข่ห่อใบตองปิ้งอะ ไข่ปาล์มค่ะ
ข้าวซอยแล้วแบ่งชิม
ตอนนี้เราก็มาอุ้ยหน้ามัน ตอนนี้เราก็แวะทานข้าวนะคะ ที่ร้านข้าวซอยกอยใจค่ะ
ข้าวเหนียวเอาคนละห่อเหรอ
บรรยากาศที่ร้านนะคะ
ข้าวเหนียวสี่
ไม่ได้โชว์บรรยากาศแล้วเหมือนโชว์หน้าเลย <laughs> เดี๋ยวดูเมนูนะคะ เมนูก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปสั่งอาหารก่อนนะคะ
มา
นี่นะคะ กับข้าวที่เราสั่งมามีส้มตำน้ำพริกหมูกรอบ
มองไม่เห็นวะ
แกงจืดไส้อั่ว
เอาศูนย์จุดห้า
แหนมใบตองนะคะ
แหนมหมูย่างแหนมใบตอง
ไส้อั่ว หมูย่าง คอหมูย่างค่ะ น่ากินมากคือสวัสดีค่ะ ตื่นตอนเช้าแล้วนะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าเนาะ นี่บรรยากาศ ตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวนะคะ เพราะว่าเรา อ่า เช่าห้องเนาะ มันก็คนละห้าร้อยค่ะ สี่คน ก็ห้องหนึ่งสองพันมีสองเตียงนะคะ แล้วก็จะมีอาหารเช้าให้ด้วย ดูบรรยากาศค่ะ เงียบสงบเลย แล้วก็มีได้ยินเสียงน้ำตกด้วย
เขาบอกให้กินตรงเนี้ยเหรอ ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหัวหยองเลยเนี่ย
นี่เขาก็ อันนั้นท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวนะคะ นี่ค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวในเอนะคะ
รอแป๊บนะคะ
ค่ะ นี่นะคะแม่ครัวกำลังเตรียมกับข้าวให้เราค่ะ
ไม่ดูอะ
ก็จะมีมุมกาแฟนะคะ บรรยากาศเรามาเช้ามาก แคคตัสสวยๆจ้า นี่นะคะ อาหารเช้าก็มีไข่ลวก ข้าวต้ม แล้วก็ชาค่ะ แล้วเราก็ซื้อขนมจีบซาลาเปาจากข้างล่างร้านตรงนู้นนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็เที่ยวที่แม่กำปองเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ แต่ว่าก่อนเดินทางกลับบ้านเราก็จะมาแวะร้านกาแฟนะคะ นี่เลย เฮือนกาแฟ นี่ค่ะ น่ารักมาก นี่นะคะเมนู ก็จะมีพวกขนมเค้กด้วยค่ะ ว้าว เรนโบว์เครป น่าอร่อยจัง นะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าน่าจะตอนเที่ยงๆ สวยมาก ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ I am teerak ค่ะ บ๊ายบาย see you.